SD-WAN หรือ Software Defined Wide Area Network การจัดการระบบแบบศูนย์รวมผ่านซอฟต์แวร์โดยอัตโนมัติ แบ่งเป็น สอง ส่วนคือ ฮาร์ดแวร์ที่ติดตั้งใช้งานที่สำนักงานใหญ่และตามสาขา กับส่วนของซอฟต์แวร์ที่อยู่บนคลาวด์เพื่อบริหารจัดการควบคุมระบบ ข้อดีของ SD-WAN Zero Touch Provisioning สามารถติดตั้งได้ง่ายดายและรวดเร็ว Centralized Management บริหารจัดการระบบทั้งหมดได้จากศูนย์กลาง ติดตามการใช้งานระบบเครือข่ายในแต่ละสาขาได้ Multi-WAN เชื่อมต่อระบบ WAN ได้หลากหลายใช้งานร่วมกันแบบ Active Active รองรับทั้ง เอ็ม พี แอล เอส Internet Broadband และ สามจี สี่จี แอล ที อี Code Saving สามารถ Break out อินเทอร์เน็ตจากสาขาทำให้ลดปริมาณ traffic ที่วิ่งไปยังสำนักงานใหญ่ และกำหนดการใช้งาน SD-WAN ได้จากส่วนกลางทำให้ลดภาระงานของเจ้าหน้าที่สาขาที่มีทรัพยากรบุคคลจำกัด Data Analytics มีระบบวิเคราะห์ข้อมูลการใช้เครือข่ายในแต่ละสาขา จึงสามารถวางแผนการใช้งานของสาขา และปรับแต่งนโยบายการควบคุมการใช้งานเครือข่ายอย่างมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น เมื่อนำข้อดีเหล่านี้มาใช้งานร่วมกับเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพของ แคท เช่น Private Network Corporate Internet Internet Broadband หรือ สามจี สี่จี และทีมงานคุณภาพที่คอยดูแลการติดตั้ง และการบริการหลังการขายทำให้ แคท สามารถให้บริการลูกค้าได้จบ ครบวงจรในที่เดียว